ทักทายสบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระนองหมูหวานครับแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี Facebook ครัวพ่อหมานกระนองหมูหวานครับยังฮ้อนเอาคือเก่าเหมือนเดิมครับอุบลราชธานีฝ่าฝนกับบ่ทันมีดอกนะครับพายุฤดูร้อนก็ได้ครับส่วนการเดินทางของช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระนองหมูหวานมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องไปเฮ็ดลาบเหนียวปลาสร้อยครับลาบเหนียวปลาสร้อยปลาตองปลาตองกายปลาตองแบ่สูตรเดียวกันนะฮะปลาเกล็ดทุกชนิดนะครับคันสิลาบเหนียวเฮ็ดแบบนี้เด้อครับเด้อไปเบิ่งวิดีโอเต็มนะฮะได้ที่ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระนองหมูหวานฝากดูแลช่องนำแน่นะครับผม อันนี้เป็นหัวข่าครับที่เฮาสิหั่นครับเป็นหัวข่าอ่อนเด้อครับที่เฮาสิหั่นแล้วก็สับใส่กับลาบลาบเหนียวครับเวลายำถูกมันสิหอมกับแก้คาวได้อีก เมนูหนึ่งนะครับ อันนี้คือน้ำต้มปลาแดกครับที่เฮาสิใส่ในส่วนของการคนแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่เดือดครับเฮาสิปรุงลงให้อุ่นซะก่อนนะฮะนี่คือแก่ข้าวครับแก่ข้าว ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ น้ำปลาร้านิดนึง เดี๋ยวจักหน่อยนึงเฮาสิปรุงให้เขาเย็นครับเพราะอุ่นๆนี่นะฮะเพราะว่าถ้าเฮาใส่ น้ำเดือดในการคนลาบเหนียวครับมันสิเป็นลาบสุกครับ ทักทายสบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระนองหมูหวานครับลากาพี่น้อง เอฟ ซี Facebook ครัวพ่อหมานกระนองหมูหวานครับกดติดตามไว้เลยนะครับเมนูอะไรในวันนี้ คันเป็นพี่น้องพี่น้องเสียดยังกินดีครับปลาสร้อย จากเซบกเซบายครับจากเซบายเขืองในเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับติดตามวิดีโอเต็มได้ ในช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระนองหมูหวานครับลากาวิดีโอสั้นนะฮะใน Facebook ครัวพ่อหมานกระนองหมูหวานครับ มาถึงกระบวนการการคนลาบนะครับนี่นะฮะ กระบวนการการคนลาบเราจะใช้ ครกนะฮะ ตำก่อน เพื่อบางที่ตรงที่เป็นก่างนะครับ มันมมุนนะนะ เขาตำให้ละเอียดก่อนนะครับผม ต้องคนใส่ครกนะครับอย่าไปคนใส่หม้อเด้อ เพราะว่าถ้าคนใส่ครกนี่นะครับเขาสิได้ตำนำ เขาสิได้ตำพร้อมครับอืม มันจะขึ้น แล้วก็มันสิเข้าเนื้อกว่านะครับถ้าคนใส่โคกครับเพราะเขาใส่สากในส่วนของการตำนะฮะ น้ำปลาแดก นะฮะที่เฮาต้มไว้มันอุ่นแล้วนะครับ อย่าให้เดือดอย่าให้ร้อนจัดนะครับ เอาพออุ่นๆครับ ขั้นตอนก็คือนี่แหละนะครับผม การยั่วแบบนี้นะครับ จะช่วยให้เข้าเนื้อ นะครับอืม พอมันเข้าเนื้อเบิดสู่เนื้อแล้วนะมันก็สิความข้าวมันก็บ่ค่อยมีพี่น้องนะครับอืม ความข้าวก็บ่ค่อยมี อุ้ย <laughs> จะเห็นได้ว่านี่เวลาผม เวลาผมตำนี่นะฮะ น้ำมันจะหายไปครับ น้ำจะเริ่มหายไป เท่ากับตำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเหนียวครับมันจะเหนียวกว่าคนใส่คนใส่หม้อครับ มันจะเหนียวกว่าคนใส่หม้อนะฮะ แล้วก็เติมน้ำเติมน้ำอุ่นครับน้ำปลาแดกไปเรื่อยๆครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับกระบวนการการปรุงนะฮะเพราะนี่เกี่ยวกับกระบวนการการปรุงเด้อพี่น้องบ่เกี่ยวครับ เพียงแต่ว่าเฮาคนให้มันเป็น ลาบเหนียวซื่อๆนะครับ เราคนให้เป็นลาบเหนียวเฉยๆนะครับยังไม่ปรุงนะครับ อย่าเฝ้าใส่ทัพพี อย่าเฝ้าใส่ทัพพีในการคนครับให้ใส่สากก่อนเห็นบ่ มันสิละเอียดเลยนะฮะ สิละเอียดครับ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะครับผม เติมไปเรื่อยๆ นะกระบวนการการปรุง เขาจึงใส่ทัพพีก็ได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือการคนให้เหนียวครับ การคนให้เหนียวนะเราใช้ครกกับสากนะครับผม ใส่ครกกับสากนะฮะอืม เห็นบ่ เริ่มฟูแล้วนะครับ เริ่มฟู เติมอีกครับเติมอีก คนจนเขาพอใจพุ่นละนะครับจนมันเหนียวตุยๆพุ่นละ เราจึงเริ่มปรุงนะครับผม เห็นบ่ ให้ใส่ให้ใส่สากด้วยครับเด้ออย่าใส่ทัพพีครับ ตอนปรุงเขาจึงใส่ทัพพีก็ได้ครับตอนปรุงนะฮะแต่ว่าตอนที่เฮาคนให้เป็นลาบเหนียวนี่นะครับใส่ครกสากกับครกอย่างเดียวครับอืม พอใส่เครื่องปรุงมันสิเหนียวเองครับพวกพริกผงข้าวคั่ว โดยเฉพาะข้าวคั่วนี่นะครับจะเฮ็ดให้เหนียวครับ เอาน้ำใส่อีกก็ได้ น้ำต้มปลาแดกก็มีปลาแดกครับมีหัวปลาที่เฮาตัดออกนะครับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพื่อให้มีกลิ่นหอมนั่นล่ะ อันนี้ผมเฮ็ดแบบเหนียว ผมสิใส่สูตรเหนียวนะครับผม จะใส่สูตรเหนียว นี่ก็ถือว่าเหนียวแล้วเนี่ย เหนียวแล้วพี่น้องขึ้นครกแล้วนะครับอืม หน้าฮ้อนแมงวันสิหลายแน่ <laughs> แมงวันสิหลายแน่หน้าฮ้อนนะพี่น้อง เห็นบ่ ตอนนี้เขาจะเริ่มปรุงแล้วล่ะนะครับผมได้การแล้วนะครับ เขาจะเริ่มปรุงนะฮะ เห็นบ่เหนียวแล้ว ซึ่งเครื่องปรุงเฮานะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ นี่แหละครับมีน้ำปลาแดกใส่อีกนะครับนิดนึง น้ำปลาร้า ครับ ตามด้วยข่านะครับข่าหัวข่าที่เฮาสับไว้นะครับผม หัวข่าที่เฮาสับไว้ครับพอเวลา ยำถือข่ามันจะหอมครับ ก็ มีพริกผงด้วยนะครับนี่ พริกผง อย่าเฝ้าใส่หลาย สีเผ็ดนะครับ ใส่พอประมาณ ใส่พอแก่ได้ครับอืม ทีนี้เราก็สิยั่วเครื่องให้เข้ากันอย่าเฝ้าใส่ข้าวคั่วเด้อครับเด้อ พอซิมเบิ่ง ว่ารสชาติความนัวมันมีแล้วนะครับค่อยใส่ข้าวคั่วครับเพราะว่าข้าวคั่วนี่จะบ่ จะบ่มีผล ต่อรสชาติครับแต่จะเฮ็ดให้หอมแค่นั้นเองนะครับผมข้าวคั่วกับผักข้าวหั่นใส่ครับอืม พอใส่ข้าวคั่วแล้วมันสิเหนียวกว่านี้อยู่นะครับผมอืม พอใส่ข้าวคั่วแล้วจะเหนียวกว่านี้นะฮะ อืม อันนี้ใส่แต่พริกผง น้ำปลาร้าชูรสแค่นั้นเองนะครับเอา ซิมเบิ่ง เผ็ดได้หรือยัง อืม ความนัวน่าจะได้ละ เหลือแต่ ข้าวคั่วบัดนี้ครับข้าวคั่วข้าวคั่วนัวความเผ็ดเด็ดละครับพี่น้อง นี่นะครับ ข้าวคั่วครับ ตัวนี้จะเฮ็ดให้เหนียวครับ ตัวนี้จะทำให้เหนียวนะครับผมเหนียวตุยๆเลยล่ะ <laughs> เพราะว่าเขาจะมีความหนืดของข้าวคั่วข้าวเบื่อคือกันกับเฮาใส่ เฮาแกงหน่อไม้ใส่น้ำใส่ข้าวเบื่อนั่นแหละนะครับมันจะเฮ็ดให้น้ำนัวน้ำเหนียวตุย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 นะฮะ กระบวนการนี้ <coughs> เฮาสิใส่ ทัพพีก็ได้ครับ ใส่ทัพพีคนก็ได้บัดนี้เพราะว่าเฮา คนลาบแล้วนะครับ เฮาคนลาบ เฮาเฮ็ดให้เป็นลาบเหนียวมันเหนียวแล้วนะครับเฮาสิใส่ทัพพีก็ได้ ให้มันถึงก้นครกนะฮะอืม บ่พี่น้อง นัว ลาบเหนียวครับลาบเหนียวปลาสร้อย บัดสุดท้ายครับ เฮาสิใส่ผักพี่น้องบัดสุดท้ายเฮาสิใส่ผักนะฮะ เพื่อเพิ่มความหอม มีผักรวมครับ สะแงะหอมเปใบมะกรูดครับ ผักชีนี่แหละนะฮะอืม นี่บัดสุดท้ายนะครับผม ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว มันจะหอมเลยบัดนี้ครับมันจะหอม โอ้มันมันมัน มันสิออกหอมหอมมันมันเด้อพี่น้องเด้อ ออกหอมหอมมันมันนะฮะ อืม เห็นบ่เริ่มเริ่มแขนแล้วเด้นี่ เริ่มแขนแล้วนะครับ เห็นบ่ ลาบเหนียวปลาสร้อยครับปลาเซ่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อ่ะส่วนหนึ่งเขาสีแบ่ง มาหมกเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหนึ่งสีแบ่งมาหมกไว้นะครับผมเพื่อผู้บ่กินดิบนะ หมกซ้ำนี่แหละนะครับ บัดเทื่อเพิ่นแซ่บ <laughs> บัดเทื่อเพิ่นแซ่บแบบแบบหมกครับอืม อ่า นี่ละ ครับอืม อ่ะเขาสิตั้งไฟไว้นะครับผม อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เฮาลาบเหนียวแล้วก็แบ่งมาหมกนะครับ หมกใบตองกล้วยครับบางคนก็ มันก็บ่ต่างกันกับเอาไปคั่วให้สุกนะครับคั่วเฮาใส่หม้อครับแต่ว่าหมกนี่เฮาใส่ใบตอง ลักษณะเดียวกันนะครับลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าใส่ภาชนะต่างกันครับ อันนี้ม้วนปลาที่เหลือจาก เฮาฝักลาบเหนียว ก็มาเซาเกลือ ปิ้งไปนำนะครับผมนี่คือลาบสุกนะครับ แบบหมกครับแบบหมก แล้วแต่ครับถ้าแบบหมกมันสิหอมใบตองครับ แต่ว่าถ้าแบบคั่วก็สิแซ่บอีกแบบนึงนะฮะคั่วใส่หม้อครับ
เอาไปต้มบ่
แบบหมก เอา พี่น้องเอ้ย ลาบเหนียว ปลาสร้อยปลาเซ่ อ่ะ อันนี้แบบ อ่าอันนี้แบบดิบนะครับแบบดิบนะฮะแบบดิบนะครับผมแบบเหนียวครับแบบเหนียวแบบเหนียวแบบลาบเหนียว อ่า แคนซองเงาพี่น้อง เห็นบ่ นะ อ่า นี่ เรียบร้อยครับ หอมหอมใบตอง มันสิหอมใบตองครับหอมกลิ่นควันไฟนำฮะแบบหมกนะฮะแบบหมกครับ ลาบเหนียวครับลาบเหนียวปลาสร้อยครับพี่น้องครับลาบเหนียวปลาสร้อยนะฮะอืม ปลาสร้อยเซ่บายครับ นี่คือลาบเหนียวเลยครับเด้อ ส่วนท่านที่ไม่กินดิบนะครับเราก็มีแบบหมกนะฮะ คือลาบเหนียวเราเอามาหมกพี่น้องนะฮะลาบเหนียวเราเอามาหมกนะฮะแขนเสาเงาครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่าแขนเสาเงาพี่น้องเลย